ว่ามันต่ำมาได้พี่น้องอยู่บ่ลักขวยยุดๆบางยา
พี่น้องโอ้ติดแล้ว
โอ้
ลุ้นกันครับผม อู้
นวลจันทร์บ่
เอ้าไปทางไหนแล้ว
มาบ่ พอดีสวยพอดีสวยพี่น้อง
หยั่วซื่อๆให้มันเข้าก่อน
โอ้ยหยั่ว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 พี่น้อง อีก
ตำเลยยายฟางบานนี้
ระดับความสูง
จิ้มเบิ่งปิ้งปลา ตะเพียนปักงามเลยได้พี่น้อง3ตัวไปไล่มองได้มา6ตัวได้ปิ้ง3ครับ ใส่อยู่บะ สวัสดีครับพี่น้อง มาโยกน้ำเด้อครับนี่ โยกที่แหลกใสโยกไปโยกมาแดดมันเป็นน้ำคำทั้งนี้ น้าบ่าวเอ็ดไว้เฮอครับ พอได้หดนั้นหดนี้ครับ แล้วของห้องว่าน้ำสร้างเพลิดคนแถวนี้คนว่าน้ำสร้างคอมมิวนิสต์ <laughs> ภาษาผู้เฒ่าฝ่าเว้า เดี๋ยวปางปู่มาคิดไว้นี่ มาหดมาคิดจังน้อยเลยอย่างนั้นลงไปหาแนวอยู่แนวกินมากินครับพี่น้อง ว่าเรามาเสื้อหม้องครับมันเมื่อไหร่มาคือเพิ่นก็ละใหญ่เออบ่เป็นนั่น มันไม่ได้อยู่คือบ้านขาดการดูแล โอ้แต่จะดูซะละ หดน้ำไว้นี่ละ ถ้ามันใหญ่เฮ้อ ครึ่งกู้ขึ้นเลย
ได้หลายโพดบ่ครับพ่อ
<laughs> มันถือหลายโพด
อันนี้ดังจากเส้นนี่ครับพ่อ7ตัวนี้ครับพ่อ
มัน10กับอัน
10กับ20
10กับ20อยู่กับเปิ้ยนเดียวว่ามันสนี่แหละ
รวม
มาเสื้อมองครับพี่น้องเสื้อมอง หาแนวกินเท้งก่อนครับ
หาปลาไปปิ้งเนาะครับเนาะ
มองของคุณแล้วก็เมืองอุบลคุณอนันต์ไปเลยก็ละ
ครับพ่อครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อมันเพิ่นเฮมองมาใส่มานี่ ติดดีเท่าได
พ่อสิเอาวงนี้นะครับเนาะสายกลางเลยครับ
ก็แม่นผ้ากลางเครื่องสะไปนี่ละ
เดินทางสายกลาง
มาคือห้องดีกว่า ปลดก่อน
มาลุ้นกันด้วยครับพี่น้อง
น้ำแห้งไว้พี่น้องเอ้ยปีนี้เมื่อไหร่ข้าวเดียวนึงปกติปีกายยังเพ่งคอเด้ เดินนี่นะ ปีนี้เหลือเพียงนี้ แห้งไว้แท้สนอ
พี่น้องครับผม ไล่ปลาเขาดางก่อนครับ ความคิดนี่คือแบบว่า
จักมันละทึมีทึเด้อพี่น้องลองเบิ่ง
มากลางดางไว้ครับพี่น้องแล้วก็ไล่2 บาทแล้วก็กู้ แล้วก็สิได้กินมาครับผม
อ๋อมาพี่ได้ลุเลิกได้โทมโหอยู่ได้มองนี่
แม่นบ่ครับพ่อ
แถวนี้เลิก ตอนนี้มันจะตำอย่างนี้
ไล่พี่น้องไล่ มาลุ้นกันครับผม
ต้องมีกองไม้ไว้เอ็ดหั่งมันดิ
เป็นบ้านป่าบ่ครับพ่อ
แม่นเอ็ดบานมันอยู่นี่ ก็คำเพิ่นกันเก่งดีบ่โอ้โหได้การเนี่ย
บ้านทรงโมเดิร์น
นี่หั่งฝาพี่น้องมองนี่ เดี๋ยวหั่งฝาตรงไหนกัน
มาพี่น้อง
ว่ามันต่ำมาได้พี่น้องอยู่บ่ลักขวยยุดๆบางอย่าง
ฮึบ
ขวยยุดๆ
โอ้ยยังไงพี่น้องโอ้ติดแล้วโอ
ปลาตะเพียนพี่น้อง
้ ยใส่ง่ามอีหลีครับผม
ตัวแรกแหกมัน ป่าน้ำคุณขาวจูนพูน เอาที่เลยละแนวซื้อนี่ดี
เด้ เริ่มได้เครื่องคมคืออยู่พี่น้อง
นี่โอ้ หาดปะ
แต้มแรกของเฮาครับผม
มีหาดนะ อย่าดิ้นอย่าดิ้นนี่หาดอีดีใครอยู่หาดเฮาถุงพอดี <laughs> เฮาถุงเรียบร้อยพี่น้องนะ ปลาตะเพียนตัวนึงโอ้เดี๋ยว
ไปแล้วครับพ่ออุ้ย
มาติดอยู่มองเดียวกันพี่น้อง
ใส่เดียวกันเลยครับพ่อครับ ใส่เดียวกันเลยนี่ครับ พี่น้องเอ้ยรุ่นนี้ได้ปิ้งแซ่บๆนี่ครับ โอ้ย ในน้ำมีปลาในน้ำโอ้
เดี๋ยว ปลดเสื้อถุงเลยแล้วเนาะห้ามหาดกับมันเฮาถุงไปคือวังหันแหละ
เรียบร้อยแต้มสองครับ รุ่นน้ำพอหน่อยครับอุ้ยเนี่ยดิครับพ่อถึงแล้วครับ
นี่เด้ตัวนึง้
เอ ยปลายังนี่ครับเพื่อแดงๆโอ้ปลาตะเพียนคือเก่าตัวนี้ครับ
ปลาตะเพียนคือเก่าลูกหั่นน่ะ
ปลา แต้ม
ปลานิลคือมีถือวะ เป้าหมายว่าเราปลานิลซะเนี่ยมันนี่
สาม แม่นบ่ครับพ่อ
แต่ว่าถือปลาตะเพียนเอาตะเพียนนี่ละเนาะพี่น้องมันใหญ่แล้วล่ะพอกินละ
ปลาตะเพียนกับเสียเหมือนกันครับแต่ว่าการจะก้างหลายแต่ว่าก้างอ่อนครับพี่น้อง
ถือแล้วดอนนะปุยปุยอยู่นะ
สบายสบาย แต้มสามเฮาครับผมโอ้จับตัวนะครับพ่อ
นี่พี่น้องปลาตะเพียน แต่ว่าตัวนี้น้อยกว่า2ตัวลงยาหัน นี่สักไข่ฮื้อมาพร้อมเนาะ ฮื้อมาทางพุ่นเพราะว่ากลางมีสุด ว่าสิเลยอี มองนี้บ่สีจมๆนี่
ได้อีก
น่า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 โอ้หาดหาดหาดลูกหาดหาด
เฮ้ย เอา นี่เดี๋ยวอาปากโคบอยอยู่
โอ้ใส่ใหญ่ตัวใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
โอ้ ทำถือ ปาดตัวนี้ไหม
ใหญ่กว่าทุกรุ่นเลย
โอ้
เดี๋ยวคุณได้แล้วยกขึ้นมาเบิ่งก่อนนี่ หาดเกือบหาดโลดวันนี้
ปลาใส่ไงงามอีหลีครับพ่อมึงเนี่ย
นะ ใส่ใหญ่พี่น้องตัวนี้ใหญ่กว่าทุกตัว
ปลาเลี้ยงปลาปล่อยครับพี่น้อง ปล่อยไห้ปล่อยหน้าปล่อยสาปล่อยบัวครับผม
3 4ตัวแล้วเนาะลูก
โอ้ย แต้มที่สี่ เอามาที่นี่
ปลานิ่นคือมีตัว
โอ้
โธ่ 3-4 ตัวแล้วพี่น้อง
พอหน่อยแม่ปางไส้ต่ำครับผมโอ้โหไป
ลุ้นต่อลุ้นต่อ เด้อ ตะเพียนคือเก่าหรือมาลูกมันหาดเลย
คือไงเด้อครับ
โอ้โตโต
ปาด
โอ้ยปลาจีนลูกอันนี้ปลาจีน ปลาจีนปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้
โอ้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 
โอ้โต
โอ้
ปลาจีนปลาจีนพี่น้อง
ปลาจีนบุรีครับพี่น้อง คือไงเด้อครับพ่อ
เอาไว้ให้มันใหญ่กว่านี้เป็นอะไรลูก
แล้วจำถือนี่ให้พ่อจังบ่เคียง
เดี๋ยวพ่อเราปลดออกให้มัน ปลดทางเรือเนาะบัด ขออนุญาตทุดจากตาหนึงแล้วปล่อยครับตัวนี้ให้มันใหญ่อยู่นี่ก่อน
เฮาบ่ทันได้กินบ่ครับพ่อ
ยังลูก
ปลามื้อนี้ปิ้งก็บ่ปานใดแม่นบ่ครับ
แม่นให้บักไซส์ใหญ่ๆบัก3 โล2 โล 3 โล
เอาไปต้มบ่ครับ
<laughs> เห็ดส้มก็ได้ <laughs> ปล่อยไว้นี่ก่อนพี่น้อง
<laughs>
ที่เลยละ
โอ้ยอีกแล้วครับหาตัว
ตะเพียนนี่เอาอยู่แล้ว ปลานิ่นคือมีถือ
โอ้โอ้
นี่ ไปแล้วพี่น้องกระยาแล้วเนาะอยู่นี่ละ
โอ้มวนพี่น้องมวน
ที่เลยละหยุดก่อนบางยา
อี กจักโตนะครับผมเพื่อครับผม อีกจักโตนะครับพี่น้อง
ถึงหยุดอยู่เด้ หาดบ่ นี่เด้ <laughs> แถวนี้แถวนี้แถวนี้ปลานิ่นเด้อปลานิ่นเด้อ ปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่น
ใช่แล้วครับอู้
โน่นจันบ่
เอ้าไปทางไหนแล้ว
หาดละ หาดแล้วลูก
เอา
<laughs> โน่นจัน
<laughs> มาพ่อกินหอดได้ซื้อตัวนี้ปลานี่
โอ้
โอ้
ใหญ่อยู่เนาะโนนจัน
ครับพ่อครับ
ว่านหัวอาหารเธอมีเห็นจักเธอพี่น้องป่าโนนจันมียอมเพิ่นฟูน้ำเพื่อเห็น จนคิดว่ามันตายเมื่อแล้วละสนะบัดถือด่างหาดไปบางยาโอ้ห้าวแหนอยู่ได้เนาะ อ่ะละฮื้อแล้วพี่น้องพอได้กินแล้ว
ซ้ำนี่กับพ่ออยู่พ่อกินแล้วครับพี่น้องโอ้
สี่แม่
ถือว่าได้เครื่องโค้งขึ้นอยู่เนาะครับพ่อครับ
เออ
<laughs>
<laughs> พอได้ปิ้งแล้วล่ะพี่น้อง
นี่เนาะ
มีกำลัง
ตอนนี้กำลังกูกลับครับ
เป็นตะแห้ง คือแห้งแต่ลูกก็มันขาดแล้วบ่
แม่นยังครับพ่อ ปลาอุ้ย
ตะเพียนคือเก่าแล้วลูก เงือกลับคืนมาถือเสยพี่น้องนะ สิเด้อละ
เฮ้ยงามครับพี่น้อง
ไซกำลังซ้ำฝ่ามือ
เต็มหาเต็มหา มา
สามโตโลรุ่นนี้
ประมาณ2 ขีด3 ขีดครับ
แม่
เอ้า
โอ้ไข่ละพี่น้องมันห่อข้างนอก
<laughs> เหนียวได้กินบุละโต
โอ้ยมันเฮามันเฮา
<laughs> 4 ตัว <laughs> เอาลุ่นครับ พี่น้องครับผม พอหน่อยอยากได้ปลานิ่นจักโตครับ <laughs> ก็เลยจัดอีก
เลยไล่ซื้อ เจ้าจอนี่สนดอกพี่น้องที่เธอจักโตบ่สนดอกมีได้ปลานิ่นจักโตไหม นี่ท่านเห็นจักโตอยู่นี่ ครับไปรู้
นี่ครับพ่อครับนี่
ปลาตะเพียนคือเก่าหรือมั้งพอว่า
ปลานิ่นไปทางไหนครับ
ปลานิ่นนี่ไม่ยอมถือเลย
อู้2 ตัวครับผม
ติดสองพี่น้อง
โอ้ ย งาม
โอ้ได้แต่ปลาตะเพียนเนาะกินปลาตะเพียนนี่ละของมัน
ครับพ่อครับ
ปิงเนาะ
โอ้ปลาตะเพียนกับรูล้าแล้วครับพ่อครับ
<laughs> ปิงมันโอ้ใส่งามอยู่เด้พี่น้อง อ๋อไปอีกเสียละ
มา
ปล่อยไว้ปี กว่าๆครับพี่น้อง ส้นโคปีแล้วมั้ง ปีจะ ปี2-3 เดือนเลย
ปี2 เดือน
ประมาณนี้ละ ก็มีใหญ่ไวไปเลยครับพี่น้องซ้ำนี้แหละครับปลาตะเพียน ขาบ่ลูกอ๋อได้ละบาดนี้ ได้อีกสองตัวพี่น้องเลย
เป็น6ตัวเนาะครับพ่อครับ
หกบ่ลูก ฮะพอได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องห้า โอ้โห
สุดยอดเลยครับ
การยุ่น ไปเสื้อดังมาได้แล้วเรามาปิ้งได้ครับพี่น้องบาดนี้ ได้ปลาตะเพียนมาปิ้งครับ เพราะว่ามันไฟมันแห้งต้องเอาตัวซอยให้มันสูงขึ้นมาซะก่อน เด้พี่น้องไปไล่มองมาหันกับลูกเขย ปลาตัวบักงามอยู่เด้ ปลาตะเพียนครับพี่น้อง
พ่อน้อยอยากได้ปลานิ่นครับพี่น้อง <laughs> เป็นปลา
ว่าเราได้ปลานิลมาปิ้งสักตัวมีได้ครับพี่น้องพอดีได้ปลาตะเพียนมา นะปิ้งแซ่บๆก็ตำมะฮุ่งกันนะสนอ
งามอีหลีครับผม
แน่นอน
สวัสดีค่ะ มานั่งท่ากินปิ้งปลา
มีหน่อยหิวข้าวแล้วบ่ครับ
หิวแล้วค่ะ
<laughs>
ที่แรกไอ้ต้อมตั๋วทรายว่าได้สองตัวทรายแบบโอ๊ย เศร้าเลยเฮ็ดใดสิอิ่มวะทรายว่า
ฮะทาเกลือก่อนเด้อพี่น้อง โอบเกลือก่อน โอบเกลือสีหนาๆจังน้อยบ่ใส่ เอาแบบปลานิลเนาะ
แม่น แม่นจ้ะโอบไปเลย
คือเขาย่างปลานิล
โอบไปเลยบ่เค็มดอก
ประมาณนี้แหละพี่น้อง ปิ้งปลาตะเพียนครับพี่น้องมานี่ปิ้งปลาเด้อครับ ไปไล่มองมานี่โอ้ได้การ
สดสด
พอดีสวยพอดีสวยพี่น้อง ฮะ
ใส่ทีละสามตัวแม่นบ่ครับพ่อ
สามตัวเลย พอดีเต็มเตา โอ้พริกนำเกือบมีทันขนาดเอาเงินปักสูงเลยพี่น้อง ไม่ไปหน่อยนึงพอดีงามแล้วว่าสำนี้เนาะ พอดีได้สีสันนี่คือปิ้งปลา
โอ้พี่น้อง
ปีนคางก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้
เตานี่มาตรฐานอีหลีเนาะครับเนาะ โอ้โฮ
นี่พอดีงาม หั่นเดี๋ยวไหม้พอ
เอาแบบไม่ไหม้ครับผม
ตั้งเดือนเนาะ โอ้โหห่อย
ร้อนบ่ครับพ่อ
ฮ้อนตัวลง
ขนาดแบบเพิ่มความสูงขึ้นมาแล้วเดะนี่ครับนี่
ปึ๊บปึ๊บนี่โอ้เกือบเป็นไม้พี่น้องเลยเกือบ
โอ้ ย
ไหม้
ต้องเอามาสองอันนี้ด้วยครับพร้อมไม้ขีด
อันนี้ก็ไข่อยู่นี่ เป็นตะมันดีแท้วะ
สิบ่ได้ เอาตัวใหญ่เข้ากลางบ่ครับพ่อครับอันนี้
นั่นแหละเอาเข้าไปอยู่ลูก <coughs> เอาตัวน้อยมาไฟพี่น้องตัวใหญ่เอาไปอยู่กลางครึ่ง
ครับพ่อครับ ฝั่งทางนี้แม่ปางก็เตรียมหั่นไว้เวทีไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เอา ไม่ได้เบอร์กระเทียมมาเสิร์ฟนำเนาะ
พ่อน้อยแล้วแทนที่สิเอาอั่นปลานวลจันทร์มาให้เราชมเบิ่งนะ
มันฮาร์ดเนาะ
ปลานวลจันทร์ตัวใหญ่เลยเด้ครับแม่ครับตัวซ้ำตัวซ้ำ
พ่อว่ามันหนีแล้วล่ะเฒ่าแล้วว่า แต่ว่าอันที่เพิ่นเคยเฮ็ดก่อนเพิ่นบอกว่ามันสิอยู่เลิกๆแม่ลูกเราต้องไปหว่านแหเอา
อ๋อ
ไอ้ติงน่ะ
ครับผม
ตัวทอแขนทออิหยังพู้นเดะเราเอามา
ตำบักหุ่งเลยบ่ครับพ่อครับหรือว่าอีกจักหน่อยก่อนครับพ่อครับ
โอ้อีกจังหน่อยก่อนได้ลูกมีทันสุด
อ๋อ
เราสิตำบักพริกค่ะ
<laughs>
จะจั่วบ่เหยาะเครื่องไว้บ่ใช่
นี่ครับผั กมี 4ใบครับพี่น้อง จักเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ครับพ่อครับ
99แล้วล่ะพี่น้อง
<laughs>
จุดเก่าแล้ว ตำเลยยายปางบานนี้
อีก
แม่นนี่เด้แนวเครื่องวัดบางยาจิ้มเบิ่งแล้วพี่น้องจิ้มเบิ่งตรงนี้แล้วนี่
เครื่องจับระดับแล้ว
เครื่องวัดระดับความสุก
จิ้มเบิ่ง มันยาแดงแล้วครับ เพราะว่าจิ้มเบิ่งกันรอบที่แรกนะมันยกขึ้นมายังแดงๆอยู่บัดนี้นี่ ซ้ำว่ามีแดงแล้วครับแต่ก็ยังให้มันแห้งคักเลยครับพี่น้องมันมีแสบได้ให้มันเป็นน้ำๆหน่อยจังหน่อยมันจังหวานครับได้ความหวานของเนื้อปลาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ตำบักหุ่งก่อนครับผม
ตำหงแล้วอย่างไรยกออกเด้อล่ะค้างเอ็ดอันไฟอ่อนๆไว้ท้า
สวัสดีค่ะ ตำบักหุ่งตำซั่วก่อนตำโซก่อน ตำโซสู่ลูกสาวกินก่อน
ช่วงนี้พ่อน้อยกำลังสิแบบว่า เฮ็ดน้ำปลาแดกขวดออกมาเป็นแบรนด์ของเจ้าของครับผม
มื้อนี้ลองคนแม่ลำปางเด้อแม่สิริพรมื้อนี้
อันนี้สิลองปลาแดก
ลอง
ของ
เปลี่ยนบรรยากาศของแม่สิริพรก่อนค่ะ
คุณแม่สิริพรครับผม บริษัทใหญ่เพิ่นอยู่อั่นอำเภอธวัชบุรีครับอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ได้ฮักกับอ้ายแล้วเด้มื้อนี้
<laughs>
เพลงนี้ดังๆ
โอ้ยอีแม่เอ้ยสายอยู่ป.1คุณครูให้สอบร้องเพลงร้องเพลงปริญญาใจสายจนสั่นหมด
ก็ปริญญาใจตัวอั่น เพื่อนอีพ่ออั่นพ่อมุกมาแก่น
เนี่ยปูดองอีแม่เค็มบ่เนี่ย
บ่จางจาง
เนี่ยได้เบอร์ตองแล้วบ่ลูก
บ่พอใส่อันใส่
พี่น้องไทยละจอง ไทยปูดองเด้อพี่น้อง
ปูมาจากอีสานบ้านดงน้อยบ่ครับ
บ่ ปูมาจากไสบ่ยังน่ะบ้านกุดว่า
อืม
อีสานบ้านน้อยน่ะเป็นปูนึ่งแล้วมันดองบ่ได้
พี่น้อง สามัน ดองบ่ได้พี่น้อง
<laughs>
บ่ได้ใส่ปูดองดอกมัน
อ
อื้อหือืแม่
ม
<laughs> เค็มจัด
หยมมาใส่หยมมาหยมบักฮุ่งมา
เอายั่วบักหุ่งให้มันเข้าก่อน
อิหยัง
อื้อหือแซ่บ
อุ้ยนั่นไหมอุ้ยแซ่บ
โอ้ใส่หอดผักบัวนำพร้อมครับ
แม่นค่ะบ่มีใบกระเทียมใส่ใบผักหอมแทนก็ได้จ้ะ
โอ้ยยั่ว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 พี่น้อง
อืม แม่คือเลิศ
มื้อนี้ปลาแดกสิริพรครับ
ลำม่วนขนาดเด้อมื้อนี้สิบอกให้พี่น้องเอ้ย
เทลงนี้นะ จ้ะ ทรายก็โอในรูปแบบของทรายอะ
เฮ้อเจ้าบ่
มันแซ่บอีหลี <laughs>
รูปแบบข้อยก็เป็นจั่งซี้แหละ แต่พ่อใหญ่อั่น มนต์แคนจักสิถือเคียงเลาบ่ล่ะ
แกนี่แกนี่เท่านั้น
อย่าเด้อแมงวันอย่าเด้อ
อืม
อย่านะแมงวัน
อ๋อสีแหม
โอ้สีสันคือน่ากินแท้
สุดแต่บ่ได้บักหุ่งเหิมเนาะ
เอาแม่ก็บ่เอาเนาะบักหุ่งเหิม
ออกว่าละโลก
สะดวกจ้าคันแนวกินน่ะนะ
สะดกสะดกบ่เอา สุกแล้วได้พี่น้องบาทนี้
เดี๋ยวสิพ่อสิเลี้ยงแบบใด
สวยงามขนาดเลย สามตัวเนาะมันต้อง
เอาหัวสั้นที่ดีออกเออเฉียงๆจ้ะ
เสลียงเสลียงเนาะลูก ปลาใหม่ๆสดๆมาปิ้งนี่โอ้ยได้การแท้ได้พี่น้องเห็นนะงามขนาดเลย
อือ
นักบ่ลูกนักบ่
บ่หนักบ่หนักพอ
มันมีทับข้าวปุ้นบ่ลูกตัวนี้
พ่อเอาวางทับตัวนั้นไปก่อนก็ได้นั่นล่ะ
ไหนนี่เนาะเอ้าบาทนี่
ป๊า ดเนาะ
โอ้ย
น่ากินมาก
มาเด้อครับพี่น้อง
อันนี้ให้พ่อ
FC ทุกคนทุกท่านจานมาลูก มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนี่ครับ
เอาแต่จาน
ปิ้งปลา
บ่เอาพริกบ่
ตะเพียน
เอาได้อะ
ปักงามเลยได้พี่น้อง3ตัวไปไล่มองได้มา6ตัวเลยปิ้ง3ครับ เปิดออกกัน โชว์เนื้อโชว์เนื้อกัน ปาด
อืม
พี่น้อง
กินไปหั่นแหละจ้าจาน
ปลาตะเพียนใหม่ๆสดๆนี่ครับมาปิ้งโอ้ยเนื้อหวานตะนายเลย
เอาใส่ข้าวให้ไอ้ตำ ข้าวให้ไอ้ตำ
โอ้ติบข้าวเราก็มีอยู่เนาะ
รู้สึกว่ามันละฮ้อนครับพี่น้อง
พ่อระวังก้างเด้อ
จังว่าแล้วกินปลาตะเพียนต้องระวังกลางจังหน่อยเด้อพี่น้องเลย
โอ้เนื้อมันก็งาม จั่งว่าข้อยว่าเดี๋ยวเอาไปให้
กลางมัน
ว่าเอาไปให้แม่ข้อยเอง
นี่มันธรรมดาเด้
เราก็ขยำขยำ
เป็นไง
คำเบิ่งก่อนบ่ใหญ่
เออ คำเบิ่งคันมันขาดมือก็เอาออก
หมดแล้วละบาทนี่
เอา มันใส่ช้อนสดได้เอ้ยอื้อก่อนนะ
เด้
สองสเต็ปด้วยนี่ครับ
สองสเต็ปพี่น้อง ต้องกินกับตำบักหุ่งยังละแซ่บเด้
โอ้ย
โอ้มันยังฮ้อนอยู่นี่
ระวังมันอันนั้นโอ้ย
อยู่หมดตอนปลาเพิ่นจักอยู่ไสบะ
หยมปึ๊บเลยละบาทนี่
นั่นนั่นนั่นนะ เอาผักหยังให้เลาล่ะใส่
คุยกับผักกาดนี่พ่อ
เอาบ่
หวานแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับ
ใช่เอาเข่าอย่างนี้ครับ
ข้าวปุ้น <chuckles>
เออเจ้าอย่าเอาหม้องหันเอาหนังท้องบ่ลูกจั่งบ่มีก้าง
ไป พอ
มักมองเลยเลยลูกเอ้ย
เออหั้นแหละอันนั้นจั่งบ่มีก้าง
นี่ปะ
ก้างใหญ่
มีทุกมองแล้ว
มีสมองแม่เอ้ย
ก้างใหญ่
เฮ็ดคือพอปะ
เนื้อมันหวานหวานเลย
มันเกินไปอยู่บ่เฒ่ารึธรรมดา
พอดีพอดีแซ่บ
รู้เห็นความฮ้อน
ฮ้อนบ่ครับเอาซ้อนสดเอาก็ได้เด้อครับ
ฮ้อนได้ลูก
เดี๋ยวเอาตำบักหุ่งไปโปะไว้ อือหืออือหืออือหือ
อืมเนื้อมันแซ่บอีหลี
อื้อหือ เนื้อปลาแบบสดหวานมาก
ปลาคือไข่ไวแต่ลูก
ฮ้วย มันแพ้หลายเธอละพู้น
นั่น
ปาดแม่นอีหลีว่ะ
น่ะโอ้ไข่แม่คือเป็นตาแซ่บแท้เหลืองอุ้ยหุ่ย
ไป
ซุ่มนึงก็กำลังซ้ำ3 นิ้วไข่ละ พี่น้อง
เออคือเป็นตาขม <chuckles>
แน่จังน้อยได้ปลานี่ขี้ขมซะได้
เอาปูดองมันต้องครับ
<laughs> ปูดองต้องแกะก่อนแล้วลูก
เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้
ข้าวปุ้นปกไข่รส
เข้าปากลมบ่แล้วบ่
เด็ดจุดแหมเฒ่าเด็ดนะ
เอ้ยสนิบ่
เออ
โอ้
รู้จักความแล้วล่ะ
อันนี้ลำเนี่ยคือกินข้าวปุ้นย่อยสังสารนั่น
เอาจานโต
เอาช้อนเอาอั่นจานรอง
มาครับพี่น้อง
จักสิเป็นทรงใดแหน่ล่ะบัดนี้เอ้า
แซ่บ อือหืออือหือไข่ปลาว่าซั่นได้เข้าปากอยู่
สุดยอดพี่น้องครับมาเด้อ
เอาละครับ
กินข้าวปุ้นน้อยดีเนาะไสเนาะ
อื้อหือ
โอ้นี่มันดี
แซ่บ
สวัสดีด้วยครับ
มาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเลย
อันนี้ก็แจ่วบองพอหน่อยด้วยครับ
ยำเมืองเก็ดมันกันนะลูกก็เป็นตะมันดี
เป็นซะเลย เขาท้า
มันอยู่ได้ใหญ่ปิ้งแฮม
มันเค็มจักหน่อยเนาะ
เคี่ยมเกลือจังหน่อยนึงบ้า ได้ปางรักกินปูดองมัดป่าบ่
พี่ <chuckles>
นี่ครับพ่อครับ
ก็ได้อันเดียวหนึ่งหือ
มื้อนี้เป็นตำซั่วแบบสูตรหยุมเด้อค่ะ
หนมอย่างเดียว
นี่มั่งเลยลูก มั่งเค็ดมันออกก่อน
เนี่ยมันหวานดีเนาะ
ไม่ต้องห่วงใหญ่ปลาเฮา
มันสด
หามาได้ใหม่ๆสดๆ
น้ำก็เป็นตะเหลียนคักได้ใช่
หือ
สร้างบ่เหลือเกินไป
หือว่ายน้ำบ่เป็น
จำเที่ยวบอกมาเสื้อมองมันขี้โพดมันคักเลยลูก
แซ่บเลยพ่อหอม
พ่อน้อยถ้าเท้าออกนะ ถ้ามันนี่
ถ้า
ขมๆนี่ไหม
เดี๋ยวยายเดี๋ยวมาจำซะก่อนเถอะมันได้ห่างละ ยังมีอยู่ละ
เนี่ยแม่คือบ่แกะให้พ่อจำนะ
โอ้
อืม
บีมันก็มีแตะตอนนั้น
เป็นยังบุญ
นี่ได้ไข่มันใหญ่
ไม่เอาเลยมันอยู่เคกับอันนั้น เลย
ใส่ปลาตะเพียนมันขมพี่น้องเลย
เอา ตะปู คือถามหาดีแต่
โอ้แซ่บครับ
กันนะลองขมๆกัน
เนาะ มันแบบว่า
ผสมกับไข่มัน
ร้อนๆ มีประมาณจักโตพ่อในสระ
500ตัวครับ
ป๊าด
เขาเอามาแล้ว6ตัว
เหลือ494
มันออกลูกไปเรื่อยๆลูกหลายแล้ว
มันบ่แม่นแล้วลูก500
แต่ว่าปลานิลบ่เห็นพอ
อันนี้มันหมดจิตตมเลย มันสิบ่ค่อยขึ้นมาเลย
สะกว้างมันแลนอยู่หันละ
อืม
แล้วตำต้องดำน้ำ
ปลาเข็งก็ยังบ่ถูกบ่พ่อใหญ่น้อย
ปูดองคือแซ่บแต่ใหญ่รอบนี้
มันปูมันเหรอพ่อ
มันแก่มันแก่
เพิ่นเจอน้ำกระเทียมดองนำเด้
หึ บ่มันสิขึ้นอยู่กับ
แม่นบ่
เอองามปูเด้
คุณภาพของปู
งามปูมันเห็นไหม
อืมคันปูขุดปูมันนี่มันจะเลิศ
มันแข็ง ไข่มันก็แซ่บเนาะ ไข่ปลาตะเพียน
สุดแต่ว่าต้องเบิ่งก้าง
ก้างก็บ่เป็นหยัง
โอ๊ยคาคอ
ยามเว้นแหมเราเห็นหงอยู่น่ะ
โอ๊ย
มันสิเอาแว่นมาใส่อยู่บ่
เสียงหยังคะ
เสียงเพิ่งลูก พวกมันบินอยู่สูงๆ
เพิ่งมันบน
อีหลีบ่พ่อ
แม่น
แม่นบ่ครับพ่อ
แม่น
ตกใจเบิด
เพิ่งมันเดินทางมันไปหาอยู่ต้นไม้ใหญ่
มันบนกัน
เวลามันไปเป็นกลุ่มใหญ่เสียงมันก็ดังบัด วึงวึง ลูกสาวลูกเขยมีเคยได้ยินเสียงเพิ่งเดินทาง
ครั้งแรกในชีวิตเลยเดะนี่ครับพ่อจำได้ยินแบบนี้
นึกว่าเฮ็ดอิหยังไว้อยู่ในเรือน
คั นหมู่ใหญ่แห้งใหญ่กว่านี้ได้ลูกดังแห้งกว่านี้วุ้งวุ้งวุ้งพุ่นละมามันเสียงพัดลมพุ่นเลย
อืม
โอ้แซ่บพี่น้องปิ้งปลาหามาได้ใหม่ๆสดๆนี่ได้การปลาตะเพียนครับพี่น้องกับตำมะฮุงยำมื้อเที่ยงเสิร์ฟปูดองโอ้สุดยอดครับพี่น้อง
หามาด้วยตัวเอง
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครั
ขอบคุณ
บ
มาครับมาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
แซ่บคักอีหลี
กันนะซิมเบิ่งตับปลาตะเพียนกัน
ตับปลาบ่ครับพ่อ
แม่นลูก
ถ้าเป็นเพิ่นสิสมองดีกว่าหมู่ อิหยังบำรุงสมองก็แม่นเพิ่นเบิด
กินแล้วเราก็สิมา
ลืมก็แม่นเพิ่น
เริ่ม
กินแล้วเราสิ
ไปตามเรื่องมัน
หาพิกัดให้เจ้าเลย
โอ้โหเนี่ยลืม
<laughs> เขียนแผนที่